สวัสดีค่ะ สวัสดีวันอาทิตย์นะคะ
Okay.
ตอนเที่ยงกว่าๆ โอ้ย ใกล้จะบ่ายโมงแล้วเพิ่งได้นั่งพัก หายใจหายคอ ให้อาหารตัวเอง กินง่ายๆค่ะวันนี้ มักกะโรนีสุกี้แห้ง ใส่ไข่กับปลาหมึกนะคะ ของที่เหลือในตู้เย็นมีแค่นี้ แค่นี้ก็กินแค่นี้
Okay.
กินด้วยกันค่ะ เป็นน้ำเย็น สายๆนี่กินลาเต้เย็นไปแล้ว เดี๋ยวกินเสร็จก็ต้องออกไปส่งเสบียงคุณผู้ชายอีกนะ เช็คอินโรงแรม <laughs> ต้องคอยส่งเสบียงนะคุณผู้ชม มุกดาหารเนี่ย โรงแรมกักตัวมีที่เดียวนะคะ เขาชาร์จไป หกหมื่นห้าพัน บาทต่อคนคุณพ่อบ้านบ่น โอ้ แพงกว่ากรุงเทพ ห้าดาวกรุงเทพอีก สองดาวครึ่งถึงสามดาวนี่แหละค่ะ ไม่มีลิฟต์นะ มีสามชั้น ไม่มีทางเลือก มีช้อยเดียว เราก็สั่งพิซซ่าหรือ เค เอฟ ซี ช็อกขีดมด น้ำส้มคั้น ชา แล้วก็อย่าลืมดัมเบล สองอัน ก็คือล็อกดาวน์แค่ สิบ จังหวัดในพื้นที่สีแดงนะคะ กรุงเทพปริมณฑลแล้วก็ สี่ จังหวัดภาคใต้เนาะ ล็อกดาวน์ก็ต้องมีมาตรการเยียวยาออกมาอีกนะ เงินทั้งนั้น เดี๋ยวพรุ่งนี้จะมีมติในเรื่องของการเยียวยาว่างั้นนะ เยียวยาแต่ละรอบก็หนักหนาสาหัสในรัฐบาลเนี่ยโอ้ยเงินกู้ก็ยืมไม่ทันใช้ รัฐบาลก็แสดงความรับผิดชอบไกลๆนะด้วยการงดรับเงินเดือนสามเดือน เริ่มจากนายกรัฐมนตรีก็มีพวกรัฐมนตรีรองรัฐมนตรีนะ เอาด้วยนะ สามเดือนนี่น่าจะเกือบยี่สิบล้านนะ แต่ว่าฝ่ายค้านไม่เอาด้วยนะ ฝ่ายค้าน <laughs> คงจะบอกว่ามันก็สมควรแล้ว ต้องเป็นการรับผิดชอบอะไรเงี้ยนะ มันก็แย่เป็นตามกันนะ ถามว่าใครอยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ไหม มันก็ไม่นะคุณผู้ชม มันก็ถึงวิบากกรรมของประเทศชาตินั่นแหละ อืม ไม่ว่ารัฐบาลไม่ว่าใครก็คงอยากจะให้มันดีขึ้นเร็วๆนะ แต่มันหลายสิ่งหลายอย่างเหลือเกิน แม้แต่ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ก็ไม่รู้จะรอดหรือเปล่านะ ข่าวว่าพบผู้ติดเชื้อในเอ่อไฟที่มาจากพวกแขกมา ที่เขาจะเดินทางมาท่องเที่ยวอ่ะ เขาก็ cancel เลยนะ อืม สิบกว่าคนอ่ะ cancel ไปเลย cancel เราก็ต้องคืนเงินให้เขาอ่ะ เราต้องแสดงความรับผิดชอบอะไรเงี้ยนะ แต่จริงๆที่อื่นเขาไม่คืนนะคุณผู้ชม อย่างเช่นสายการบินต่างประเทศเนี่ย เรา cancel เนี่ยเขาไม่ได้คืนเงินให้เรานะ อืม อันนี้มันแพ็กเกจท่องเที่ยวเนาะ มันก็แบบ อ๋อ เขาก็หวั่นๆนะ มันมันยังแบบ มันยังเจอผู้ติดเชื้อ เกตแซนด์บ็อกก็ เจอตั้งแต่วันแรกเลย อืม เจอบนเครื่อง เดินทางไปจากพื้นที่สีแดงว่างั้น ไปเริ่มมีอาการวันที่สองวันที่สาม ก็เลยไปตรวจเจอ อืม หลังจากนั้นก็ประกาศ กักตัว ผู้โดยสารร่วมชะตากรรมนะนะ เกือบสามสิบคน อืม นั่งข้างๆเคสนั้นน่ะ แล้วก็มีเจอเคสที่ร้านกาแฟดังที่ห้างใหญ่อีก มันก็ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะ อืม มันมีแต่คนไทย เป็นส่วนใหญ่นะ อืม ลมซะก่อน กินง่ายๆที่บ้านก่อน เดี๋ยวต้องออกไปหา ออกไปซื้อของไปอะไรให้หล่อนนะนะ มีลิสต์มาเลยนะ เจ็ดแปดรายการ อย่าลืมช็อกขีดมดเด็ดขาดงั้น โรงแรมมดเยอะ อยู่ชั้นสามเนี่ยยังมีมด สงสัยมันจะมากับอาหารนั่นแหละ เขาก็เสิร์ฟอาหารหล่อนนะวางไว้หน้าห้องนึกออกไหม อืม แอปเปิลน่ะมดเต็มว่างั้น เอ้าเขาจะไม่เคาะประตูบอกเธอเหรอ เวลาเขาไปเสิร์ฟอาหารน่ะ ก็หล่อนกักตัวนะ จริงๆแกน่ะน่าจะกลัวพนักงานโรงแรมนะ เพราะแกฉีด วัคซีนครบสองเข็มแล้ว แอสตราเซเนกานะ ไม่รู้ว่าพนักงานโรงแรมมาฉีดกันหรือยัง ก็ จริงจังพรุ่งนี้เนาะ วันศุกร์ใช่ไหม มติ ที่ประชุมออกมานะว่าจะล็อกดาวน์สิบจังหวัดนะอืม วันเสาร์กับวันอาทิตย์นี่ก็ทดลองตั้งด่านนะ แล้วก็ตรวจเช็ค ไม่ให้ไม่ให้มีการเดินทางข้ามจังหวัดนะ นอกจากจำเป็นจริงๆ หรือว่าขนส่งอาหาร หรือว่าออกจากบ้านยามวิกาล ก็เป็นล็อกดาวน์กับเคอร์ฟิวใช่ไหมคะ สิบจังหวัด หลังสามทุ่มก็ไม่ออกเพ่นพ่าน นอกจากเจ็บไข้ได้ป่วยจำเป็นต้องไปโรงพยาบาล admit อะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่รู้จะทันหรือเปล่านะ จริงจังพรุ่งนี้นะ ไม่รู้ว่า มีผู้คนส่วนหนึ่งที่เขาอยู่ในเขตกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยเขาจะเดินทางกลับบ้านอีกเพิ่มอีกหรือเปล่า เพราะว่า ประกาศเป็นมติออกมาวันศุกร์ก็จะมาจริงจังเริ่มเอาจริงๆอ่ะวันจันทร์เนี่ยนะพรุ่งนี้สั่งล็อกดาวน์โรงงานงวดก่อนเนี่ย คำสั่งออกมาดึกๆวันเสาร์แต่วันศุกร์นี่ออกมาให้ข่าวแล้วว่าอาจจะได้ล็อกดาวน์โรงงานนะ เขาก็เก็บข้าวเก็บของกันเนี่ยเขาก็กลับบ้านกลับช่องกันก็เป็นการแพร่กระจายเชื้อ ก็ถึงได้มีตัวเลขห้าสิบสี่จังหวัดเพิ่มขึ้นเจ็บ เดี๋ยวบ่ายๆนี้กลับมาจากไปหา daddy แล้วมีทำพิซซ่ากินนะลูกนะ โอเค กินสองรอบแล้วเนาะ โอเค ไม่ต้องกินมากหรอกแก่แล้ว เจ๊แก่แล้วนะ ห้าเจ็ดสามสิบห้า สามสิบห้าปีนี่เป็นหมาเริ่มแก่แล้วนะลูก โอเค นะ โอเค โอเค
Okay.
เจฟฟรี you agree you agree เดี๋ยว daddy ก็กลับบ้านแล้ว โอเค เอางี้ซื้อแป้งพิซซ่ามาแล้วเดี๋ยวมีทำให้กินนะลูกนะบ่ายๆเนาะทำให้พวกแม่โอชินด้วยเนาะ โอเค โอ้มันบ่ายละบ่ายวันนี้จะได้ไปหาซื้อของให้ daddy โอเคนะคะ ก็เป็นกำลังใจเนาะ ต้องอดทนค่ะอดทนอย่างเดียวนั่นแหละ ให้มันผ่านพ้นไปได้นะ ก็รัฐบาลเขาก็หนักหนาอยู่ อย่าเพิ่งไป ก่อม็อบไปอะไรให้มันวุ่นวายให้มันเกิดการแพร่กระจายเชื้อเลยนะ ช่วงนี้มัน หมอพยาบาลบุคลากรสาธารณสุขเขาก็จะไม่ไหวกันอยู่แล้วนะคะอย่าทำอะไรให้มัน แย่ไปกว่านี้เนาะเราก็อดทนนั่นแหละ คือ เขาต้องเยียวยานั่นแหละ พื้นที่ที่ได้รับผลกระทบนะเพราะซะว่ามันเป็นวิบากกรรมครั้งหนึ่งในชีวิตนะ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะคะ โอเคเนาะ อืม ดูแลสุขภาพด้วยก็แล้วกัน แล้วก็จะกลับมาเจอกันใหม่นะคะ ขอให้มีวันหยุดที่ดีกันทุกคน วันนี้ลาแล้ว บ๊ายบาย